นี่ศาสดาของเราตรัสไว้ ดังนั้นถ้าโยมเนี่ยยังคิดจะพูดว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ช่วยทำให้ตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอนด้วย ถ้าอย่างนั้นอย่าประกาศว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ โยมไปประกาศเลย เพราะการพูดของโยมกับการกระทำต้องตรงกัน โยมก็ไปบอกภูเขาสรณังคัจฉามิ ป่าไม้ศักดิ์สิทธิ์สรณังคัจฉามิ พระภูมิสรณังคัจฉามิ ศาลเจ้าที่สรณังคัจฉามิ หมอดูสรณังคัจฉามิ อ้าว โยมต้องเป็นผู้มีสัญชาติแห่งคนตรงนะ ใช่ไหม พูดอย่างไรต้องทำอย่างนั้น ถ้าโยมเป็นคนตรงมีสัจจะ แล้วโยมจะเจริญรุ่งเรืองในชีวิต เพราะพอโยมพูดพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง พระพุทธเจ้าสอนอะไรโยมจะเชื่อ และถ้าโยมเชื่อพระพุทธเจ้า โยมเจริญแน่นอน อาตมารับประกัน เพราะพระพุทธเจ้ารู้จริง พระพุทธเจ้าไม่มีการพูดเล่น พูดโกหก คำหยาบ เพ้อเจ้อ ส่อเสียดทั้งชีวิต พระเจ้ามีกายสมาจารที่บริสุทธิ์ วจีสมาจารบริสุทธิ์ มโนสมาจารบริสุทธิ์ บริสุทธิ์หมดเลย หาที่ตำหนิไม่ได้ และท่านจะมาโกหกเราทำอะไร ว่า